ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Talk World วันนี้เรามีสิ่งที่น่าตื่นเต้นอย่างแท้จริงสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถกระบะ และผู้ที่ชื่นชอบยานยนต์อย่างแท้จริงพบกับ Isuzu Faster Z ปี สองพันยี่สิบหก ยนตรกรรมที่จะนิยามความหมายของการผสมผสานพลังอันแข็งแกร่งดีไซน์ทันสมัย และการใช้งานในชีวิตประจำวันนี้ไม่ใช่รถกระบะธรรมดาแต่นี่คือคำประกาศอันโดดเด่นของ Isuzu สู่อนาคตผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างความน่าเชื่อถือ และนวัตกรรมล้ำสมัย ซึ่งมีเฉพาะแบรนด์อย่าง Isuzu เท่านั้นที่จะมอบให้ได้ Faster Z ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับแรงบันดาลใจ จากมรดกอันยาวนานของ Isuzu ในการสร้างยานยนต์ที่แข็งแกร่ง และเชื่อถือได้แต่ครั้งนี้มาพร้อมความแปลกใหม่ รูปทรงที่โฉบเฉี่ยวตามหลักอากาศพลศาสตร์ไฟเลดล้ำสมัย และแชสซีที่ได้รับการออกแบบใหม่ เพื่อเสริมความแข็งแกร่ง และความคล่องตัวเมื่อมองแวบแรกคุณจะสังเกตเห็นเส้นสายของตัวถังที่เฉียบคมขึ้นกระจังหน้าดุดัน ตกแต่งด้วยโครเมียมสีดำและซุ้มล้ออันทรงพลังที่หุ้มด้วยยางออลเทอเรน ซึ่งบ่งบอกได้เพียงสิ่งเดียวว่ารถกระบะคันนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อพิชิตทุกสภาพถนน ใต้ฝากระโปรง Faster Z มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดแปด ลิตรใหม่ล่าสุดจับคู่กับระบบไฮบริดอ่อนให้กำลัง สองร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิดกว่า ห้าร้อย นิวตันเมตร มอบพลังการดึงที่ทรงพลังและอัตราเร่งที่รวดเร็ว โดยไม่ลดทอนประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ ได้รับการปรับแต่งให้เงียบขึ้น และตอบสนองคันเร่งได้นุ่มนวลขึ้นทำให้การขับขี่ในเมืองเป็นไปอย่างราบรื่นและการผจญภัยแบบออฟโรดน่าตื่นเต้นยิ่งกว่าที่เคย ภายใน Isuzu ก้าวไปอีกขั้นในด้านความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีเมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสาร คุณจะพบกับเบาะหนังระดับพรีเมียมแผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ และหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบสอง นิ้ว พร้อมระบบ Infotainment ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนอกจากนี้ยังมีระบบควบคุม ด้วยเสียง เอ ไอ ใหม่ ที่ให้คุณปรับสภาพอากาศระบบนำทางและสื่อบันเทิงต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยยิ่งไปกว่านั้นไฟภายในห้องโดยสาร และตัวเลือกพื้นที่เก็บของอัจฉริยะยังมอบบรรยากาศหรูหราล้ำสมัย ด้านความปลอดภัย Faster Z ปี สองพันยี่สิบหก ก็ไม่น้อยหน้าใครรถกระบะคันนี้มาพร้อมระบบ Isuzu Intelligent Drive Suite รุ่นล่าสุด ซึ่งประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติโครงสร้างของรถกระบะได้รับการเสริมความแข็งแรงด้วยเหล็กกล้าแรงดึงสูงช่วย ป้องกันอุบัติเหตุได้อย่างเหนือชั้น พร้อมรักษาสมดุลน้ำหนักเพื่อการควบคุมที่ดีขึ้น แต่ความลับอยู่ตรงนี้ Isuzu กำลังทดสอบ Faster Z รุ่นไฟฟ้าอย่างเงียบๆเบื้องหลังรายงานระบุว่า Faster Z จะใช้มอเตอร์คู่ที่ให้แรงบิดทันที และระยะทางวิ่งที่คาดการไว้มากกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร หากเป็นจริง Faster Z อาจกลายเป็นหนึ่งในรถกระบะไฟฟ้าที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในตลาด ซึ่งจะทำให้ Isuzu ก้าวล้ำนำหน้าคู่แข่ง พร้อมคงไว้ซึ่ง ดี เอ็น เอ ที่แข็งแกร่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นนักสำรวจออฟโรดมืออาชีพในไซต์งาน หรือผู้ที่หลงใหลในการควบคุมรถอย่างมีสไตล์ Isuzu Faster Z ปี สองพันยี่สิบหก นำเสนอการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความแข็งแกร่งความชาญฉลาดและเสน่ห์แห่งอนาคต